อาการชาที่บริเวณมือแล้วก็บางครั้งมีอาการมือเย็นร่วมด้วย มันเกิดจากสาเหตุอะไรแก้แบบไหน อาการชามือมือเย็นเนี่ยจริงๆมันเกิดได้จากหลายสาเหตุ แต่ว่าที่ผมจะสอนนี่มันจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อล้วนๆเลยนะเราจะเห็นเส้นสีเหลืองนี่คือเส้นประสาทนะครับอีกฝั่งหนึ่งคือหลอดเลือดเพราะมันเป็นสีแดงใช่ไหมครับทีนี้มันเกี่ยวกับกล้ามเนื้อยังไง กล้ามเนื้อที่ใช้ในการทำงานของเรานะครับก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณต้นคอเราเรียกว่ากล้ามเนื้อ scalene มันจะอยู่ตรงนี้มันจะหนีบเส้นประสาทตรงนี้ครับอีกกล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งมันจะอยู่ที่บริเวณหน้าอกตรงนี้ครับซึ่งมันจะหนีบเส้นประสาทในส่วนนี้ นอกเหนือจากเส้นประสาทนะครับมันยังมีกลุ่มตัวนี้อยู่ครับก็คือหลอดเลือดซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกันด้วยนะโดยปกติแล้วมันก็จะหนีบตรงหลอดเลือดที่บริเวณนี้ได้ หรือจะหนีบที่บริเวณอกนี้ได้เช่นเดียวกัน เราอยากรู้ไหมครับว่าเราเป็นปัญหามาจากกล้ามเนื้อพวกนี้จริงไหมวิธีการทำตามนี้ครับยกแขนขึ้นนะให้มันเหนือหัวเราอย่างนี้นะครับให้มันอยู่ทางด้านหลังในลักษณะนี้ครับเสร็จแล้วนะครับให้เรานะครับกำแบมือไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับถ้าเรามีอาการมือเย็นมากขึ้น หรือชามือมากขึ้น หรือบางครั้งนะครับมีอาการอ่อนแรงของแขนร่วมด้วยเลยเนี่ยแสดงว่าเรามีสัญญาณของคนที่เป็นโรคนี้อยู่ครับตัวแรกผมจะสอนวิธีการจัดการกับกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณต้นคอตรงนี้เราเรียกว่า scalene นะครับซึ่งจริงๆ scalene เนี่ยมันจะมีอยู่หลาย part ด้วยกันนะครับ part เป็นยังไงก็คือมันจะจับอยู่หลายเส้นนะดังนั้นเราทำให้ครบทุกเส้นจะดีมากอ่ะวิธีการคือใช้มือจะนั่งก็ได้นะครับหรือจะยืนถ้ายืนให้เอามือไขว้หลังในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับตัวตรงๆแบบนี้นะครับคอตรงเอียงคอไปทางด้านข้างนี่คือท่าที่1เราใช้มืออีกข้างหนึ่งนะครับจับไปที่ศีรษะแล้วดึงแบบนี้อันนี้คือมัดแรกนะครับยืดค้างไว้20วินาที 3-5 เซตนะครับท่าที่2นะครับให้เราทำเหมือนเดิมเลยครับไขว้ไว้แบบนี้นะครับตัวตรงเหมือนเดิมเลยนะครับเอียงคอไปด้านข้างๆนะครับแล้วหันหน้ามองไปเพดานข้างบนเราใช้มือนะครับจับไปที่ศีรษะแล้วดึงค้างไว้นับ1ถึง20 3-5 รอบเช่นเดียวกันครับต่อไปนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือวิธีการยืด scalene อีกมัดนะวิธีการนะหันหน้าไปด้านตรงข้ามในลักษณะนี้พร้อมกับก้มคอลงแบบนี้ใช้มือนะครับจับที่บริเวณหลังกะโหลกศีรษะแล้วดึงค้างไว้นะครับไหล่กดลงต่ำๆเลยนะค้างไว้นับ1ถึง20 3-5 รอบครับต่อไปนะครับเราจะจัดการบริเวณกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณทรวงอกเราเรียกว่า pectoralis minor นะหามุมห้องแบบนี้ยกแขนสูงขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็วางลงไปแบบนี้แล้วดันตัวเข้าไปหาผนังด้านในลึกๆนะครับค้างไว้นับ1ถึง20ทำ3ถึง5รอบเช่นเดียวกันครับนอกเหนือจากการยืดกล้ามเนื้อช่วยการปรับท่าทางเนาะมันจะช่วยทำให้ดีขึ้นนะครับท่าทางยังไงครับคนที่เป็นโรคพวกนี้ส่วนใหญ่จะมีปัญหามาจากการได้รับการบาดเจ็บที่ไหล่ก็ได้หรือท่าทางที่ใช้งานไม่ถูกต้องเช่นไหล่ห่อคอยื่นในลักษณะนี้กล้ามเนื้อที่บริเวณนี้มันจะตึงแล้วก็เกร็งดังนั้นการปรับท่าทางให้คอตรงตัวตรงแอนหน้าอกขึ้นมันจะทำให้อาการมือเย็นหรืออาการชามือนี้ดีขึ้นได้ด้วยครับ